สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอครูอ้อนะคะ วันนี้ครูอ้อทำคลิปมาให้เด็กๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับคลาสรูมห้องเรียนของครูอ้อ วันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆไปทำอะไร เด็กๆรอชมได้เลย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆมานับเลข 1 ถึงเลข 5 นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เลข 1 นะคะ เดี๋ยวเรามานับจำนวนพร้อมกันนะ 1 เก่งมากค่ะ เลข 2 เด็กๆพูดตามค่ะ นับจำนวนพร้อมกันนะคะ 1 2 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เลข 3 นับจำนวนพร้อมกันนะ 1 2 3 เยี่ยมมากค่ะ เลขต่อไปเลขอะไรเอ่ย เลข 4 นั่นเองนะคะ อ้าว ไปนับพร้อมกันเลย 1 2 3 4 เก่งมากค่ะ อ้าว เลขสุดท้ายแล้วคือเลข 5 นั่นเองนะคะ เด็กๆช่วยกันนับจำนวนนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอ้อพาเด็กๆมาเรียนจำนวน 1-5 กันแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาเจอกับคลิปจำนวนตัวเลข 6-10 นะคะ แล้วเจอกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้ครูอ้อฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ